นะคะ ก็เป็นน้ำโขงนะคะ เชื่อมระหว่างเมืองไทยกับที่ลาวนะคะ ก็อยู่ที่วัดเมืองเหืองนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนะคะ คือเมื่อก่อนนี่วัดจะเป็นวัดร้างนะคะ แล้วก็มีคนถูกหวยนะคะ แล้วก็มาบูรณะวัดแห่งนี้ใหม่นะคะ ก็คือว่า ก็คือว่าตรงด้านโน้นนะคะ ที่มันจะเป็นเกาะนะคะ ก็คือจะมีเรือนะคะ สองร้อยบาทต่อคนถ้าเกิดไปเป็น ไปไปเป็นกลุ่มนะคะ แต่ถ้าไปคนเดียว สี่ร้อย บาทนะคะ ตรงนั้นมีความเชื่อนะคะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยจะมีคนเห็นงูใหญ่นะคะ สอง สองตัวนะคะ อยู่ตรงโน้นนะคะ ก็คือมีความเชื่อว่าเป็นพญานาคที่ดูแลเกาะตรงโน้นก็คือ เอ่อ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ที่เชื่อมระหว่าง เอ่อ ที่เชื่อมระหว่าง คำชะโนดนะคะ ก็มาตรงจุดตรงนี้นะคะ นะคะ ก็เป็นความเชื่อ ของคนที่เกิดริมแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็คนที่ศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคนะคะ ส่วนตัวแนนซี่ก็มีความเชื่อค่ะ แล้วก็ เราได้ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ นะคะ วัดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คนก็มาจากสารทิศนะคะ ก็จะมาไหว้พระกัน มาไหว้พระขอพรกันค่ะ ส่วนมากก็จะมาขอโชคลาภนะคะ ขอให้ถูกหวยกัน ตรงด้านหน้านะคะ ที่จะเป็นพระพุทธรูปสีดำนี้นะคะ ก็มีคนมาสร้าง เนื่องจากว่ามีคนเขาถูกหวยนะคะ ก็คือเขาขอว่าหากเขามีโชคมีลาภนะคะ ก็คือก็มีฝันนะคะ ไปนิมิตว่าให้สร้างพระพุทธรูปหน้าสีทองนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าคนที่มาสร้างนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ ได้ข้อมูลที่ไม่ผิดพลาดนะคะ แล้วก็จะมีคุณป้าที่วัดนะคะ ที่คอยดูแลเรื่อง เอ่อ ดอกไม้นะคะ ก็คือเขาขอว่าหากเขาเนี่ยจะมีโชคมีลาภได้เป็นคนที่ดูแลบูรณะวัดนะคะ ก็คือมาดูแลช่วยเหลือที่วัดแห่งนี้ ก็ขอให้เขามีโชคมีลาภถูกหวย นะคะ ก็คือเขาก็ได้อย่างที่ปรารถนานะคะ ก็ทุกวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดนะคะ และแนนซี่ก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มากราบไหว้อยู่ณที่นี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระต่อก่อนนะคะ